ก็สบายดีทุกคนนะเด้อยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่กันในเกม Fear Kick กันนะคนเด้อเป็นเกมผีเด้อนี่คุณยายสายจูบทุกคนเด้อทุกคนเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปกันเลยเปิดโหมด easy เลยทุกคนเด้อเขาเล่นมาไปอาก็เล่นมาหลายตาทุกคนเด้อยังบ่สนะอยู่คือแบบมันยากเฮ้ยโลกนี้เขาโชคดีเลย ได้กระแจ มันสิมาบ่ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันมา มันมา มันมา เอียเอียเอีย ช่วยด้วย อ้ามามามาอ้ายมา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 อ้า ตาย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  หมาอีหมาอีหมา อีหมาอีหมา อย่า ก็ขออภัยสำหรับคำหยาบทุกคนนะเพราะว่า มันต้องมี โอ้ยอีสัตว์อีสัตว์ โอ้ โอ้โดนจูบพีแล้ว เมื่อกี้ก็งงว่าเกมมันบักแล้วก็ แมปก็บ่ฮู้ โอเคมันเสร็จแล้วละ ดี ดีมาแล้ว อีคุณยายมักสายจูบกรุณาปล่อยออกไปแล้วสายจูบ บอกให้คุณยายหากระเจมาให้